ดีไซน์วิลเลจรัชดาศูนย์รวมคนบันเทิงตัวตึงตอกย้ำความสนุกสุดขั้วทุกค่ำคืนวันศุกร์ดีไซน์วิลเลจรัชดาดีไซน์วิลเลจรัชดาทำถึงผนึก บี อาร์ อี ดับเบิลยู เอ วี อี อัพความสุขกลุ่มคนทำงานแบบจัดเต็มค่ำคืนวันศุกร์ เอฟ อาร์ ไอ วาย เอ วาย Night Parade คนดังสายบันเทิงตอกย้ำความสนุกสุดขั้วคึกคักในย่านรัชดา กรุงเทพมหานคร ดีไซน์วิลเลจรัชดา ดีไซน์วิลเลจรัชดา ผู้นำ community living mall นับเป็นสาขาที่ ห้า ภายใต้การบริหารงานของบริษัทบุญถาวรรีเทลคอร์ปอเรชั่นจำกัด มหาชน จัดกิจกรรมเพื่อมัดใจกลุ่มคนทำงานย่านรัชดาและพื้นที่ใกล้เคียง create กิจกรรมชื่อ เอฟ อาร์ ไอ วาย เอ วาย Night ได้ร่วมมือกับ บี อาร์ อี ดับเบิลยู เอ วี อี ร้านอาหารและเครื่องดื่มที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ดนตรีสดตอบโจทย์กลุ่มคนวัยทำงานร้าน บี อาร์ อี ดับเบิลยู เอ วี อี ตั้งอยู่บริเวณชั้น สอง ภายในดีไซน์วิลเลจรัชเสิร์ฟกิจกรรมการตลาดสุดปังมันด้วย เอฟ อาร์ ไอ วาย เอ วาย Night จากดีไซน์วิลเลจรัชดา ดีไซน์วิลเลจรัชดา เน้นกลุ่มคนวัยทำงานมาร่วมจอยในพื้นที่ใหม่ เกิดไลฟ์สไตล์ที่มีความสุขเพิ่มยิ่งขึ้น ในวันศุกร์วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศภายในงาน line up ด้วยนักร้อง house band และวง Jetset'er ตั้งแต่เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.ภายในงาน เอฟ อาร์ ไอ วาย เอ วาย ในพบกับคนดังบันเทิงอาทิ คุณซีแนมสุนทร คุณรตาชินกระจ่างกิจควงแขนมากับ คุณซัดจังสวิชยาขจรรุ่งศิลป์อดีตไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปจาก บี เอ็น เค สี่สิบแปด รุ่นที่ หนึ่ง และ สอง พร้อมด้วยคุณเจงวิไลลักษณ์ทองเจือ นอกจากนี้ยังมีคุณนาขวัญรายนานนท์และคุณปาริตาจิตตปาโนเซเลบริตี้แถวหน้าเมืองไทยร่วมเช็คอินปาร์ตี้แห่งใหม่กลางรัชดา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดีไซน์วิลเลจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟรีเยไนท์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดีไซน์วิลเลจราชดา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดีไซน์วิลเลจรัชดา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรัชดานิสตา ดีไซน์วิลเลจ ดีไซน์วิลเลจ ผู้นำ community living mall ภายใต้การบริหารงานของบริษัทบุญถาวรรีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน เดินหน้าเปิดให้บริการโครงการดีไซน์วิลเลจรัชดา ดีไซน์วิลเลจรัชดา อย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ โครงการตั้งอยู่บนพื้นที่ สิบสาม ไร่ติดถนนรัชดาภิเษกด้วยเงินลงทุนกว่า สี่ร้อย ล้านบาท ปักหมุดเป็นจุดหมายปลายทางแห่งการใช้ชีวิตครบวงจร พร้อมส่งมอบประสบการณ์การใช้ชีวิตกับสิ่งพิเศษให้เป็นเรื่องปกติ Finest Lifestyle Norm ให้ชาวรัชดานิสตา ราชดานิสตา อยู่ดี Good Living กินดี Good Eat สุขภาพดี Good Health ภายใต้คอนเซปต์ The Seamless Aspiring Destination on รัชดาที่ผสานการทำงานการพักผ่อน และการดูแลสุขภาพเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ยกระดับการใช้ชีวิตให้ลื่นไหลยิ่งกว่าที่เคย สามารถพบกับความสนุกครั้งต่อไปติดตามผ่านโซเชียลมีเดีย เอฟ บี Design Village ไอ จี at Design Village Official และ TikTok Design Village Official